ฟังเสียงวันวาน ตลาดเก่าร้อยปี คลองสิบสองหกวา สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Podcast สื่อข้อมูลทางเสียง ท่องเที่ยวตลาดเก่าร้อยปี คลองสิบสองหกวา จุดที่หก โรงพักเก่า คลองสิบสอง พื้นที่ที่คุณกำลังยืนอยู่นี้ เคยเป็นสถานีตำรวจภูธรคลองสิบสอง หรือโรงพักคลองสิบสอง ที่ให้บริการรับใช้ประชาชน คอยดูแลความสงบเรียบร้อยในเขตพื้นที่ลำไทรหลังจากมีผู้คนเริ่มเข้ามาอยู่อาศัย ทำมาค้าขายในชุมชน และตลาดเก่าเพิ่มมากขึ้น โดยทางราชการได้จัดตั้งโรงพักขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และต่อมานางชุนฮวย หรือนางกมลภูลสิริ ได้บริจาคที่ดิน หนึ่งไร่ สองงาน สี่สิบ ตารางวา เพื่อสร้างสถานีตำรวจและบ้านพักนายสิบพลตำรวจ ในวันที่สี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงได้มีการปรับปรุงก่อสร้างอาคารใหม่ตามแบบส่วนกลาง ตอนนี้คุณคงสงสัยว่าแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอยู่ที่ไหนกันหมด ก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีการย้ายสถานที่ทำการไปยังอาคารใหม่บนพื้นที่ของการเคหะแห่งชาติ ตำรวจทุกนายก็ต้องย้ายไปเช่นกัน คงเหลือทิ้งไว้เพียงพื้นที่แห่งความทรงจำว่าครั้งหนึ่ง โรงพักคลองสิบสองแห่งนี้ เคยเป็นที่พึ่งพิงของชาวบ้านในลำไทร